วันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญเนาะที่เรามาอ่าคนที่บอกเราเราก็ไม่ไม่ได้เจอกันที่นี่นะ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
สวัสดีครับ วันนี้คุณอามิตินะครับ อายุ สี่สิบ ปี เดินทางมาจากบ้านเลขที่ สามหนึ่งหก หมู่ หก บ้านห้วยขี้เหล็กใหม่ ตำบลวาวี อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย เดิมทีคุณอามิติเป็นมะเร็งที่ไหนครับ
อ๋อเป็นมะเร็งที่ปากมดลูกก่อนนะคะ
เป็นเป็นที่ปากมดลูกปีไหนครับเนี่ย
แล้วก็ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ
ห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นรักษายังไงครับ
อ่าปีอ่าสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเมื่อรักษาตั้งแต่เดือนมีนาถึงเดือนเมษาแล้วไปจบถึงอ่าไปจบเดือนพฤษภาคมสองห้าห้าเจ็ด
ทำอะไรมั่งครับ
อ่าทำคีโม
คีโม
แล้วก็ฉายแสงแล้วก็
ฉายแสง
ฝังแร่
ฮะแล้ว
ค่ะ
หลังจากที่จบแล้วเนี่ยอาการเป็นยังไงครับ
หลังจากที่จบฉายแสงทุกอย่างทำเสร็จหมดก็คือหนึ่งมันมีอาการก็คือว่าหนึ่งมีอาการชาสองแล้วก็ถ่ายเป็นเลือด
ชาที่ไหนครับชาที่ไหน
ทุกวัน ชาที่แขนที่ขา
ครับ
ค่ะแล้วก็ถ่ายเป็นเลือดวันหนึ่งสิบกว่ารอบ
ครับ
แล้วก็ปวดท้องแล้วก็ท้องนี่จะเหมือนกับคนที่ท้องอ่าประมาณอายุครรภ์ประมาณเจ็ดแปดเดือนเนี่ยนะประมาณนั้นน่ะ
อ๋อครับ
แล้วท้องมันจะแข็งมากท้องไม่ได้แบนอย่างนี้ท้องจะโตมากเลย
อ๋อ แล้วต่อมาหลังจากนั้นประมาณไหนถึงได้มา
อ๋อประมาณสักประมาณปีกว่าก็เลย
ไปที่บ้านคุณอะไรที่ว่าเขาแนะนำมา
อ่า อ๋อพอดีเราเราไปจะไปหาซื้อยาอาหารเสริมเราไม่ได้ไปซื้อยาที่ปากทางไม่สวย
อ่า ครับ
ทีนี้มีเภสัชคนหนึ่งเขาก็แนะนำว่าอ๋อถ้าคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยเขาก็บอกว่าอย่าไปทำเคมีเลยเขาบอกว่าให้ไปรักษาสมุนไพรดีกว่าพอดีแม่เขาก็บอกว่าแม่เขาก็เป็นแล้วแม่เขาก็ไม่ได้ทำคีโมไม่ได้ใช้ยาเคมีอะไรแต่เขาแม่เขาใช้ยาสมุนไพรเขาก็เลยมีคนก็เลยแนะนำมาให้บอกว่าให้มาหาหมอแก้มหอม
อืม อ๋อ ครับ
ที่อยู่ที่สารพี
ครับ
พอเขารู้เขาอย่างนี้ก็เลยชวนแฟนก็ตามหา ตอนแรกก็ติดต่อทางเฟซกับหมอแก้มหอมทีนี้ทางนี้เขาก็ส่งแผนที่มาให้ว่าอยู่ตรงไหนตรงไหน
ครับ ครับ
ก็เลยขับรถมาเจอที่นี่
อ๋อแล้วหลังจากที่มาเจอแล้วเนี่ยก็ได้เอา
หลัง มามาเจอแล้วก็ซื้อกลับไปทานยาอยู่ประมาณอยู่สามเดือนเสร็จแล้วไปตรวจแปปสเมียร์แล้วหมอก็บอกว่าหามะเร็งไม่เจอทีนี้เราก็เลยหยุดกิน
ครับ เดี๋ยวนะครับ หลังจากที่มาหาคุณหมอแก้มหอม นำยาไปทานได้สามเดือนไปตรวจ
อ่า
ไม่มีเชื้อมะเร็ง
ตรวจ แปปสเมียร์แปปสเมียร์หมายถึงมะมะเร็งปากมดลูก
แปปสเมียร์อ๋อ ทานนานเท่าไหร่ฮะงาดำเนี่ย
หลายเดือนเหมือนกัน
หลายเดือน
ทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่ยังทานอยู่ก็เพราะว่าไม่รู้เออไม่รู้อะไร
ทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่ นะ แล้วหลังจากที่ทานอยู่หลายเดือนมันเป็นไงครับ
ก็พอกลับไปตรวจไปเจาะเลือดพอดีทีนี้ก็เลยค่ามะเร็งไปขึ้นที่ไข่มดลูกต่อ
รังไข่
รังไข่
รังไข่ฮะ
รังไข่ต่ออืมใช่
จากปากมดลูกนะครับ ไปที่รังไข่ลามไปที่รังไข่นะฮะโอเค
ไม่ถึงเดือนเนาะไม่ถึงเดือนลามไปที่
รังไข่
รังไข่เสร็จแล้วพอรู้ว่าตรวจเจอปุ๊บก็ขับรถกลับมาซื้อยาที่นี่
ครับ วันนี้
ไม่ใช่นานละเมื่อปีที่แล้วละ
ถือว่า ปีที่แล้วครับปีที่แล้วกลับมาซื้อยาไปทานอีกมาซื้อสมุนไพร
มีที่แล้ว ซื้อซื้อมาแล้วก็หลังจากนั้นก็คือว่าคือเราทานยาของคุณหมอได้ประมาณสองอาทิตย์เนี่ยก็คือว่าเราจะไปขอตรวจเลือดเพราะว่าเราก็บอกหมอเขาว่าโอเคช่วยตรวจเลือดให้หน่อยเพราะว่าเราไปทานยาสมุนไพรมาเพราะว่ายาสมุนไพรของหมอเขาเนี่ยมันดีจริงเพราะว่าเราเคยกินแต่หมอเขาน่ะไม่ยอมตรวจ
อืม คุณหมอไม่ยอมตรวจโอเค
คุณหมอเขาไม่ยอมตรวจยังไงดียังไงเขาก็บอกว่าอย่างนั้นต้องกินให้มันหนึ่งเดือนเพราะหมอเขาหลังจากที่รู้ว่าตรวจเจอมะเร็งหมอเขาก็นัดตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่โรงพยาบาลเชียงราย
ครับ ครับ
ทีนี้ก็บอกเขาว่าเราไม่อยากไปตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แต่เราอยากตรวจเลือดเพราะว่าทานยาหมอ
เพื่อหาค่ามะเร็งเท่านั้นเอง
เพราะว่าเราหาแค่ค่ามะเร็งเพราะว่าโอเคกินยาของหมอเนี่ยมันลดจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ทีนี้พอเรามาซื้อกลับมาซื้อยาของหมอไปกินไม่ถึงเดือนหมอเขาก็นัดอ่าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
อืม อืมอืม
ผลปรากฏว่าไม่เจอ
อ้าว
แล้วแล้วหมอเขาก็นัดไปตรวจแป๊บสเมียร์อีกรอบหนึ่ง
โอ้
แล้วก็ตรวจออกมาผลออกมาบอกว่าไม่มีหามะเร็งไม่เจอ
หลังจากที่กลับมาทานรอบหลังนี้ทานได้ประมาณหนึ่งเดือนกลับไปตรวจเลือดนะครับ
อืม
ค่ามะเร็งที่รังไข่
อืม
ไม่มี
ไม่มี
เป็นปกติ
เป็นปกติค่ะ
วันนี้ก็เลยกลับมา
ก็ทานมาเรื่อยๆก็ทานมาหลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็สี่เดือนแล้วนะ
สี่เดือนครับ
ใช่ใช่
แล้วตรวจเลือดอีกหรือยัง
ยังไม่ได้ตรวจ
และอาการเป็นยังไงมั่ง
ก็ตอนนี้ก็คือหนึ่งเราเราทานยาสมุนไพรของหมอนี่ก็คือว่าหนึ่งอาการอาเจียนของเราเนี่ยก็ก็คือเดือนกว่าตั้งแต่เดือนมกรามานี่ก็คือไม่มีการอาเจียน
ฮะ
ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดจนถึงปีห้าเก้าเนี่ยเราอาเจียนมาตลอด
ครับจนเดี๋ยวนี้เดือนมกรามาเนี่ยไม่
อ่า ตั้งแต่มกรามาเนี่ยไม่มีอาการเจียน
ไม่มีการอาเจียน แล้ววันนี้ผมเติมให้อีกนิดนึงเรื่องอาหารดูแลหน่อยนะครับเรื่องถั่วเรื่องงาปรึกษากันหลังไมค์อีกทีนะครับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับ